คำแช่งเตือนสติผู้สูญเสียจากเรื่องจริงที่ต้องฟัง คุณเคยสูญเสียคนที่รักไปไหม แล้วเคยรู้สึกผิดกับสิ่งที่เคยพูดเคยทำกับเขาไหม วันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวที่จะเตือนสติผู้มีประสบการณ์สูญเสียทุกคนจากเรื่องจริงของคุณลลิน นามสมมติที่จะมาเปิดใจในพอดแคสต์ของเรา คุณลลินเล่าว่าเธอเป็นคนปากไม่ดีชอบแช่งคนเวลาโกรธแต่ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นจริงจนกระทั่งเรื่องราวนี้เพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เอง และมันเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ตั้งแต่เด็กคุณลลินเติบโตมากับตายาย และได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับยายข้างบ้านที่ชอบเผาพริกเผาเกลือแช่งคนที่ทำให้โกรธ ซึ่งตอนนั้นเธอก็รู้สึกกลัวแต่พอโตขึ้นด้วยความที่เป็นคนอารมณ์ร้อนเวลาโกรธใครมากๆ ก็จะแช่งแต่ก็ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น 5 เดือนก่อนคุณลลินรู้ว่าตัวเองท้องยายข้างบ้านเตือนว่าคนท้องอย่าแช่งใคร เพราะจะเป็นดั่งปากอว่า แต่ตอนนั้นเธอไม่ได้สนใจจนกระทั่งเธอทะเลาะกับพี่ชายอย่างรุนแรง และด้วยความโมโหสะสมเธอแช่งพี่ชายไปว่า กูขอให้มึงรถคว่ำตายเร็วๆ ไม่กี่วันต่อมาน้าสาวโทรมาแจ้งข่าวร้ายพี่ชายของคุณลิน ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำเสียชีวิต ทันทีคำแช่งวันนั้นผุดขึ้นมาในหัวทันทีความรู้สึกผิดถาโถมเข้ามาอย่างหนักแม้ว่าอาจจะเป็นเพราะความประมาทของพี่ชายเองแต่คุณลลินก็รู้สึกว่าตัวเองมีส่วนผิด คุณลลินรู้สึกผิดอย่างมากวันเกิดของเธอกลายเป็นวันตายของพี่ชายเธอฝันร้ายว่า พี่ชายมายืนข้างเตียงเอามีดแทงท้องและควักลูกออกมากินความรู้สึกผิดนี้ตามหลอกหลอนเธอทุกวัน เรื่องราวของคุณลลินเป็นอุทาหรณ์สอนใจว่าคำพูดของเรามีพลังมากกว่าที่เราคิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราโกรธเราอาจจะพูดอะไร โดยไม่คิด และมันอาจจะส่งผลร้ายแรงเกินกว่าที่เราจะรับได้ สำหรับผู้ที่กำลังเผชิญกับความรู้สึกผิดหลังการสูญเสียคนที่รักเราอยากจะบอกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวความรู้สึกผิด เป็นเรื่องปกติแต่สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองและปล่อยวางอดีต ขอให้เรื่องราวของคุณลลินเป็นเครื่องเตือนใจให้เราทุกคนระมัดระวังคำพูด และใช้ความรักนำทางในการใช้ชีวิต เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเสียใจกับสิ่งที่พูดหรือสิ่งที่ทำลงไปในภายหลัง หากคุณกำลังรู้สึกผิด หรือต้องการใครสักคนรับฟังสามารถติดต่อเราได้เสมอเราพร้อมที่จะรับฟังและให้กำลังใจคุณ อย่าปล่อยให้ความรู้สึกผิดกัดกินคุณ ขอให้คุณเข้มแข็ง และก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้